ทำนายความฝันเกี่ยวกับ เครื่องสำอาง หากในความฝันท่านฝันเห็นเครื่องสำอางแบบเต็มไปหมดเลยนะ จะเป็นโลชั่น ครีมทาหน้า ครีมทาตัว ครีมทาผิวอะไรก็ตามเนี่ย เป็นฝันที่ดีและให้ตีไปทางหน้าที่การงานค่ะ เลขนำโชค 3 6 5 3 6 5 ค่ะ ฝันเห็นเครื่องสำอาง โลชั่น ครีมทาผิว ครีมซอง ทาหน้า โลชั่นทาตัวหรืออะไรพวกนี้ แปลว่าหน้าที่การงานของท่าน จะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ทำให้การงานของท่านเนี่ยมีความราบรื่น งานที่ท่านทำอยู่นี้จะมีโอกาสที่จะขยับขยาย ไปทำทางด้านต่างประเทศ ฝันเห็นพวกเครื่องสำอาง พวกครีมทาหน้า ครีมทาผิว ครีมทาตัวเนี้ย คือเป็นฝัน ที่ดีในเรื่องเกี่ยวกับ ความรักด้วยนะ จะเกี่ยวกับว่า ความรักเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ความรักเนี่ยสุขสมหวัง เราจะมาใช้ไพ่ออราเคิลนะคะ ทำนายดวงว่าฝันเห็นครีมทาตัว ครีมทาหน้า ครีมซองอะไรพวกนี้แปลว่าอะไรนะคะ จะมีคู่แข่งในสายงานค่ะ จะมีคู่แข่ง งัดข้อกันนะคะ มีคู่แข่งเนี่ย งัดข้อกัน แสดงว่ามีคู่แข่งในสายงานค่ะ ความหมายที่สองนะคะ มีคู่แข่งในสายงาน ความหมายที่สามนะคะ เป็นคนรักใครรักจริงค่ะ น้ำหนักของหัวใจเนี่ยมีน้ำหนักของหัวใจมีมากกว่าเงิน เงินไม่สามารถซื้อใจคุณได้ ต่อให้รวยแค่ไหน ถ้าคุณไม่รักคุณก็ไม่เอาค่ะ เป็นคนรักใครรักจริงค่ะ นั่งรอรถทัวร์ขบวนสุดท้ายนะคะ แปลว่าฝันเห็นเครื่องสำอาง ฝันเห็นครีมทาผิว ครีมทาตัวเนี่ย แปลว่าท่านยังไม่เจอคนที่เหมาะสมที่จะคบหาดูใจเป็นแฟนค่ะ ให้รอต่อไปก่อน ยังไม่เจอคนที่ใช่ค่ะ